สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาติดตามความคืบหน้าล่าสุดนะคะ ซึ่งสำคัญมาก ๆ เลยสำหรับความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา ก็คือการลงนามในถ้อยแถลงร่วมหรือ Joint Declaration ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ครับ เป็นการลงนามระหว่างท่านนายกอนุทินกับสมเด็จฮุนมาเน็ตนายกกัมพูชา
ใช่ค่ะ แล้วก็มีบุคคลสำคัญระดับโลกเลยนะคะ เป็นสักขีพยานด้วย ทั้งประธานาธิบดีสหรัฐนายโดนัลด์เจทรัมป์
ครับ
แล้วก็นายกรัฐมนตรีมาเลเซียนายอันวาอิบราฮิม ซึ่งท่านเป็นประธานอาเซียนอยู่ตอนนี้ด้วย
ครับผม การมีสักขีพยานระดับนี้ก็แสดงถึงความสำคัญของข้อตกลงนี้เลยนะครับ
แน่นอนค่ะ เป้าหมายหลักๆ ของถ้อยแถลงฉบับนี้ก็คือเรื่องสันติภาพแล้วก็ความมั่นคงระหว่างสองประเทศเรานี้แหละค่ะเรามาดูสาระสำคัญกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ได้ครับ ถ้อยแถลงร่วมนี้จริง ๆ ก็เหมือนเป็นการตอกย้ำแล้วก็วางแนวทางปฏิบัติให้มันชัดเจนขึ้นนะครับ สาระสำคัญหลักๆ ที่ผู้นำทั้งสองฝ่ายตกลงกันเนี่ย มีอยู่ 4 ข้อใหญ่
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ ข้อแรก
ๆ ข้อแรกเลยก็คือการยืนยันเจตนารมณ์ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง เรื่องสันติภาพ ความมั่นคง อันนี้เป็นสิ่งที่เคยประกาศไว้แล้ว ที่ปุตราจยาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
อ๋อ ที่ย้ำว่าจะไม่ใช้กำลัง ไม่คุกคามกัน แก้ปัญหาด้วยวิธีสันติ
ใช่ครับ และก็เคารพเขตแดน กฎหมายระหว่างประเทศ อันนี้คือหลักการพื้นฐานเลย
ค่ะ แล้วข้อ 2 ล่ะคะ
ข้อ 2 ก็คือ ทั้งสองประเทศ ยืนยันว่าจะยึดมั่น แล้วก็ดำเนินการตามข้อตกลงเดิมๆ ที่เคยทำร่วมกันไว้ โดยเฉพาะในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC นะครับ
ค่ะ
GBC นี่เป็นนกลไกหลักอยู่แล้วในการคุยเรื่องชายแดนระดับสูง
ใช่ค่ะ
ทีนี้ข้อ 3 อันนี้ก็สำคัญมาก คือมีการลงนามในเอกสาร ขอบเขตการจัดตั้งกลไกผู้สังเกตการณ์อาเซียน ทีมนี้ก็จะประกอบด้วยบุคลากรจากชาติสมาชิกอาเซียนอื่น ๆ หน้าที่หลักๆก็คือเข้ามาดูแลให้การปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยมันเป็นไปอย่างสมบูรณ์จริง
ค่ะ ก็คือมีคนกลางมาช่วยดูกันเถอะ
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ เพื่อความโปร่งใสและมั่นใจของทั้งสองฝ่าย
แล้วข้อ 4 ข้อสุดท้ายล่ะคะ
ข้อสุดท้ายคือการให้คำมั่นร่วมกันว่าจะลดความตึงเครียดต่างๆ แล้วก็ฟื้นฟูความเชื่อมั่นระหว่างกัน แล้วก็มุ่งสร้างความสัมพันธ์ที่เป็นประโยชน์ร่วมกันต่อไป
อันนี้คือ 4 ข้อหลักที่เป็นเหมือนกรอบใหญ่นะคะ แต่เพื่อให้เป้าหมายเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้จริงเนี่ยเขาก็มีการตกลงในขั้นตอนปฏิบัติที่ชัดเจนไว้ด้วย
มีรายละเอียดอะไรบ้างครับในส่วนของการปฏิบัติ
ก็อย่างเช่น การลดความตึงเครียดทางทหารเนี่ย ก็จะมีการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดน
ถอนอาวุธหนักเลย
ใช่ค่ะ โดยจะมีทีม AOT ที่พูดถึงเมื่อกี้คอยสังเกตการอยู่ด้วย แล้วก็จะมีการจัดทำแผนปฏิบัติการร่วมกันอย่างเป็นระบบด้วยค่ะ
นอกจากการถอนอาวุธแล้ว มีเรื่องอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ก็คือตกลงกันว่าจะละเว้นการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง หรือพวกวาทกรรมที่มันอาจจะยั่วยุสร้างความขัดแย้ง
อ๋อ อันนี้ก็สำคัญนะครับเรื่องการสื่อสารนี่
ใช่ค่ะ เพื่อรักษาบรรยากาศที่ดีระหว่างกันไว้
ครับแล้วก็ยังต้องดำเนินมาตรการสร้างความเชื่อมั่นหรือ CBMs แบบทันทีเลย เพื่อฟื้นฟูความไว้วางใจ ซึ่งอันเนี้ยสำคัญมาก มันจะนำไปสู่การฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทูตในที่สุด
อืม แล้วก็เหมือนจะมีพูดถึงเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการประสานงานเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมในพื้นที่ชายแดน
ค่ะ ซึ่งประเด็นนี้เขาก็ระบุไว้ชัดเจนนะคะ ว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยจะไม่ส่งผลกระทบต่อกระบวนการสำรวจ แล้วก็จัดทำหลักเขตแดนทางบกที่กำลังดำเนินอยู่
ถูกต้องครับ อันนี้แยกส่วนกันชัดเจน แล้วทั้งสองฝ่ายก็ยังยืนยันว่าจะแก้ไขข้อพิพาทเรื่องเขตแดนโดยสันติวิธีเหมือนเดิม ก็คือผ่านกลไกทวิภาคีที่มีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น GBC ที่คุยไปแล้ว หรือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC ที่ดูแลเรื่องการปักปันเขตแดนโดยตรง
ค่ะ
แล้วก็คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC ที่ดูระดับพื้นที่แล้วก็การประสานงานระดับท้องถิ่นด้วยครับ
ค่ะ ฟังดูมีขั้นตอนมีกลไกที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ แต่ว่ามีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากที่ทางโฆษกรัฐบาลเขาเน้นย้ำเป็นพิเศษเลย
เรื่องอะไรครับ
เรื่องเงื่อนไขการปล่อยตัวเชลยศึกชาวกัมพูชา 18 คนนะคะ คือทางโฆษกบอกว่าการปล่อยตัวเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการดำเนินการตามข้อตกลงหลักๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมด 4 ข้อนี้ครบถ้วนแล้วเท่านั้น
อ๋อครับ หมายความว่าต้องทำเรื่องการลดความตึงเครียด การถอนอาวุธ การหยุดยิงภายใต้ AOT ให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกันได้ในระดับหนึ่งแล้ว ถึงจะไปสู่ขั้นนั้นได้
ใช่ค่ะ พอทำครบตามนั้นแล้ว ทั้งสองประเทศถึงจะพิจารณายุติสถานะเป็นปรปักษ์อย่างเป็นทางการ แล้วก็จะเริ่มกระบวนการปล่อยตัวเชลยศึกได้
ครับผม เข้าใจแล้วครับ คือทุกอย่างมันผูกกันเป็นขั้นตอนไป หลังจากนั้นพอสถานการณ์คลี่คลาย ความสัมพันธ์ดีขึ้น ก็ถึงจะเดินหน้าเรื่องความร่วมมือด้านอื่น ๆ ต่อไปได้เต็มที่
เช่นเรื่องอะไรบ้างคะ ความร่วมมืออื่น ๆ
ก็อย่างเช่น การแบ่งปันข้อมูลข่าวสาร การสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์ การเสริมสร้างการควบคุมตามแนวชายแดนให้ดีขึ้น แล้วก็การปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติต่างๆ เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนบ้านที่ดีต่อไปครับ
ค่ะ ถ้าให้สรุปภาพรวมของถ้อยแถลงร่วมฉบับนี้ก็คือ เป็นการวางกรอบแล้วก็ขั้นตอนปฏิบัติที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เพื่อเป้าหมายคือสันติภาพแล้วก็ความมั่นคงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยเน้นมาก ๆ เลยคือเรื่องการปฏิบัติตามข้อตกลง การลดความตึงเครียด แล้วก็การสร้างความไว้วางใจขึ้นมาใหม่ สิ่งที่น่าสังเกตจากเนื้อหาที่เราคุยกันมาเนี่ยก็คือการกำหนดขั้นตอนปฏิบัติที่มันค่อนข้างจับต้องได้ แล้วก็มีกลไกอย่าง AOT เข้ามาตรวจสอบให้เห็นเป็นรูปธรรม
อืม ซึ่งอันเนี้ยมันก็สะท้อนความพยายามที่จะสร้างความมั่นใจว่าข้อตกลงต่างๆ ที่คุยกันเนี่ย มันจะถูกนำไปปฏิบัติจริงนะ ก่อนที่เราจะสามารถฟื้นฟูความสัมพันธ์ แล้วก็ความร่วมมือในระดับที่มันลึกซึ้งขึ้นไปได้อีกในอนาคตครับ
ค่ะ ก็ถือเป็นก้าวสำคัญที่ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่า การดำเนินการตามขั้นตอนต่างๆ จะเป็นไปอย่างราบรื่นแค่ไหน
ครับผมต้องติดตามดูกันต่อไปครับ